สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ มาเจอยโสธราอีกแล้วนะคะ พักเที่ยงวันนี้นะคะอาจารย์ยโสธรามารับประทานอาหารที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์นะคะ สิ่งที่อาจารย์ได้พบนี่ก็คือ น่าจะเป็นสถานที่นะคะที่มีการตั้งแสดงนะคะ ประเพณีวัฒนธรรมอัตลักษณ์และผ้าไหมพื้นถิ่นท้องถิ่นเมืองสุรินทร์นั่นเอง ซึ่งมีความสำคัญโดยสำนักคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติมอบเกียรติบัตรเชิดชู มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์เป็นองค์กรดีเด่นทางวัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์สาขาภาครัฐพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ให้ไว้ณวันที่ สิบห้า เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะคะ โดยนางอุไรวรรณเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมและนายเกษมศักดิ์แสงโพธิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นั่นเอง อาคารนี้หรือตึกนี้นะคะ น่าจะเป็นหอวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์เป็นพิพิธภัณฑ์ผ้านั่นเองนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นสถานที่นะคะที่ตั้งนะคะโชว์ผ้าท้องถิ่น ความเป็นมาความสำคัญนะคะคำสอนอัตลักษณ์นะคะของกลุ่มชาติพันธุ์ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ไม่ว่าแต่กลุ่มชาวไทยเชื้อสายเขมร กลุ่มชาวไทยกุย และกลุ่มชาวไทยลาวนะคะ ตรงนี้คือหอวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์พิพิธภัณฑ์ผ้านั่นเองค่ะท่านผู้ชม นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะคะว่าด้านในนะคะจะมีการตั้งโชว์ผ้าอย่างไรบ้างนะคะท่านผู้ชม